สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้วันที่ สิบสาม เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ในคอลัมน์คนปลายซอยของคุณเปลวสีเงินซึ่งตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์วันนี้น่าสนใจมากครับเพราะว่าพูดถึง เรื่องราวของการตรวจสอบ เรามักจะคุ้นนะครับกับเรื่องที่ว่าสสเนี่ยควรจะทำหน้าที่ในสภาด้วยการตรวจสอบรัฐบาล แต่กรณีของตู้ห่าวเนี่ย คุณผู้ฟังสังเกตไหมครับ เงียบกริบ ไม่มีสสมาทำหน้าที่นี้ มันเกิดอะไรขึ้นแต่ทำไมคนที่มาตรวจสอบเนี่ยกลับกลายเป็นชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เพราะอะไรอย่างไรบทสรุปวันนี้เนี่ยนะครับน่าสนใจ คุณเปลวให้หัวข้ออย่างนี้นะครับว่าสส ส่วนเกินสังคมอันนี้ไม่ใช่ตัวย่อนะครับสสมันย่อมาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับไม่ใช่ย่อมาจากส่วนเกินสังคมไม่ใช่นะครับ คุณเปลวเริ่มต้นอย่างนี้ครับบอกว่าวันนี้เนี่ยขอเทศสองธรรมาสกันแล้วกันนะครับ เรื่องแรกคือเรื่องของตู้ห่าว กับอีกเรื่องนึงเนี่ย ก็คือตู้ห่าวเหมือนกันเพียงแต่ว่าคนพูดเป็นคนละคนกันเพราะฉะนั้นเลยต้องใช้หัวข้อในวันนี้เริ่มต้นด้วยการเทศสองธรรมาสนี่แหละครับ ธรรมาสแรกเนี่ยเป็นของชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ซึ่งเป็นฝ่ายปุจฉาหรือว่าเป็นฝ่ายที่ตั้งคำถาม ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งหรือว่าอีกธรรมาสหนึ่งเนี่ยก็เป็นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานซึ่งเป็นฝ่ายวิสัชนา หรือว่าฝ่ายตอบนะครับ ต้องเรียกว่าอย่างนี้ครับต้องบอกว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีจริงๆเมื่อสังคมเนี่ยตรวจสอบการทำงานของตำรวจและตำรวจก็ตอบสนองการตรวจสอบโดยฉับพลันนะครับ เมื่อวานนี้ครับวันที่สิบสองธันวาคมชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เนี่ยโพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่า ตำรวจจับแพะบูชายันจินหลิง เนื้อหาใจความบอกว่าอย่างนี้นะครับบอกว่าหลังจากคลำทางทั้งทีมรองบิ๊กโจ๊กสืบทีมบชน.บิ๊กเจ้าสอบ ทั้งสืบทั้งสอบปรากฏว่าแบ่งทีมกันวุ่นวายไปหมดไม่มีการประสานงานมีแต่การประสานงาแทนที่ หลักฐานที่ผมซึ่งหมายถึงชูวิทย์นี่นะครับหลักฐานที่ผมเอาไปให้ตำรวจเนี่ยแท้จริงแล้วมันไปไม่ถึงครับ ไม่ได้เอาไปใช้เลยสักนิดเดียวจะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่เมื่อพลเมืองอย่างผมเนี่ยขับเคลื่อนต้องการที่จะกำจัดทุนจีนสีเทาให้มันสิ้นซากไปจากสังคมไทย กลับกลายเป็นทำท่ารับเรื่องถ่ายรูปแล้วก็โยนทิ้งไปต่างคนต่างเก่งครับต่างคนต่างก็ไปกันคนละทางกันคนหนึ่งเก่งออกจอ อีกคนก็เก่งแบบข้ามาคนเดียวข้อมูลในสำนวนเนี่ยรั่วไหลมาถึงมือผมจากตำรวจน้ำดีที่มีคุณธรรมแต่ไม่โต ก็เลยต้องออกมาแฉกันต่อนะครับเพื่อให้สังคมเนี่ยได้รู้เช่นเห็นชาติกัน อันดับแรกนี่นะครับเป็นเรื่องแปลกประหลาดอันดับต้นๆเลยจากเรื่องแปลกทั้งหมดของคดีตู้ห่าวคืออะไรรู้ไหมครับ อันดับแรกเลยเนี่ยนะครับคือนอกจากจะเหลือตัวผู้ต้องหาในคดีนี้เพียงแค่หกคนขอย้ำนะครับว่าผู้ต้องหาหกคนไม่ใช่เหลือฉี่สีม่วงหกคนไม่ใช่นะครับผู้ต้องหาครับหกคน หนึ่งในนั้นเนี่ยคือใครรู้ไหมครับ คือการที่ไปเอารปภ.ซึ่งเฝ้าอยู่หน้าจินหลิงที่สมควรจะกันไว้เป็นพยานกลับเอามาเป็นเจ้าของสถานที่ แล้วก็โดนข้อหาว่าเปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตแถมยังยัดเข้าคุกอีกต่างหาก แม้ว่าจะปล่อยออกมาในภายหลังก็ตามเนี่ยนะครับมันหมายความว่ายังไง หมายความว่าแทนที่จะได้พยานกลับจับคนบริสุทธิ์เข้าคุกแล้วก็ตั้งข้อหาโง่ๆเพื่อบังความผิดให้กับตัวใหญ่ไงครับ เป็นแค่รปภ.เนี่ยจะเป็นเจ้าของได้ยังไงล่ะครับ สุดประหลาดล้ำลึกซ่อนเงื่อนกลั่นแกล้งโยนความผิด เรียกว่าจับยามคนไทยบ้านนอกไม่รู้เรื่องแต่กลับปล่อยคนจีนสีเทาออกไป การได้พยานสักหนึ่งคนที่จะให้ข้อมูลว่าใครเข้าใครออกตลอดระยะเวลาเพราะว่าเป็นรปภ.มาตั้งแต่เปิด ย่อมถือได้ว่าเป็นพยานชั้นหนึ่งนะครับแต่กลับเอาไปยำเขาเอาเขาเข้าคุก แล้วก็ไปกดหัวเขาเขากลัวจนหัวหดหลังจากย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สนามใจ สถานที่นี้เนี่ยเป็นสถานที่มั่วสุมเสพยานะครับไม่ใช่สถานบริการครับ ไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่อย่างที่พยายามปั้นเรื่องในสำนวนให้ตู้ห่าวเนี่ยรอดคดียาเสพติด สรุปง่ายๆแต่ฟังยากเพราะมันระคายหูคือคดีนี้ไม่มีพยานแม้แต่คนเดียวและอย่างนี้เนี่ย ตู้ห่าวเจ้าพ่อมาเฟียจีนเทาเนี่ยจะไม่หลุดได้ยังไงนะครับ ถ้าหากเข้าใจผิดก็ช่วยตอบมาทีนึงนะครับ เรื่องแปลกแบบนี้จะแฉไม่หยุดครับถ้าหากว่าทิศทางคดีไปในทางที่ไม่ชอบเพื่อให้สังคมเนี่ยได้ตระหนักว่าการต่อสู้ ในกระบวนการยุติธรรมแค่เพียงต้นน้ำเนี่ยมันยังยากลำบากถึงป่านนี้ แล้วนี่ถ้าหากว่าไปถึงกลางน้ำคืออัยการยันปลายน้ำคือศาลเนี่ยน้ำหนักของคดีมันจะเบาหวิวขนาดไหนนะครับขอย้ำนะครับว่าให้คดีนี้ไปถึงระดับอธิบดีอัยการให้ได้ อธิบดีอัยการประวัติขาวสะอาดไม่เอาเทาๆหารือว่าเป็นคดีอาชญากรรมข้ามชาติหรือไม่เรื่องนี้เอาให้ชัดครับ ไม่งั้นตำรวจเนี่ยไม่มีสิทธิ์ทำสำนวนก็ต้องยกฟ้องไปจึงต้องมีอัยการเนี่ยเข้ามาร่วมเป็นพนักงานสอบสวนอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าถือเป็นคดีนอกราชอาณาจักรเป็นอาชญากรรมข้ามชาติชัดๆชัดๆครับ นอกจากการนำยาเข้ามาจากประเทศจีนแล้วเนี่ยนะครับคนเสพก็จะเป็นคนต่างด้าวคือเป็นคนจีนคนขายก็ต่างด้าวจีนเหมือนกันจำนวนคนจีนนี่เต็มร้านไปหมดเลย ยังแผ่ไปถึงวีซ่ามั่วๆของจีนเทานอมินีซื้อบ้านกันเอิกกระเริกยกหมู่บ้านรถหรูเงินสดก็จีนอีกเหมือนกัน แค่นี้ไม่พอนะครับ ไม่พอที่จะยกระดับจากอาชญากรธรรมดาอาชญากรรมธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นอาชญากรรมข้ามชาติอีกแล้วครับ คนไทยได้แค่เสิร์ฟนะครับก็ยังไล่กลับบ้านนอกไปไม่สอบเป็นพยานแต่ใช้ผืนแผ่นดินไทยทำผิดกฎหมายทั้งหมดชัดเจนแล้วแทนที่จะเอาคนที่อยู่ในสถานที่วันเกิดเหตุทั้งฉี่ม่วงฉี่ขาว รวมสองร้อยยี่สิบคนจีนล้วนๆเลยจับเป็นผู้ต้องหา เอามือถือเนี่ยตรวจการโอนเงินการนัดหมายจาก WeChat ที่จีนเขาใช้เนี่ยเอาไปตรวจสอบสิครับ พาสปอร์ตก็ใช้วีซ่ามั่วๆจากการเรียนภาษาบ้างจากมูลนิธิผีของไทยบ้างตำรวจตม.อีกเหมือนกันไม่พลาด กลับปล่อยไปจนเหลือติดคุกที่ตม.อยู่แค่เจ็ดสิบหกคนแค่นั้นเองไม่รู้จะเอาอย่างไง พวกจีนนี่ก็ถือโอกาสล้างข้อมูลมือถือกันหมดเรียบร้อยแล้วครับทำกันได้ยังไงครับเนี่ย ช่วยตอบสังคมทีนะครับท่านผบ.ตร.ครับวันนี้ท่านลุกขึ้นมาเป็นยักษ์ตื่นนะครับถ้าหากว่าท่านเป็นคนดีลงมาคุมคดีเองเนี่ยย่อมถือว่าเป็นเรื่องดีเหมาะสมประดับไว้เป็นเกียรติประวัติผลงานของท่าน ไม่มีเรื่องที่ท่านจะต้องกลัวเลยครับเพราะว่าเป็นงานใหญ่คดีระดับชาติครั้งสุดท้ายก่อนพ้นชีวิตราชการนะครับตอนนี้เนี่ยวงดุริยางค์ตำรวจเข้าบรรเลงเพลงประสานเสียงทำนองเดียวกันเลยนะครับ บอกว่าชูวิทย์เข้าใจผิดชูวิทย์เข้าใจคลาดเคลื่อนชูวิทย์ไม่รู้ช่วยตอบสังคมทีนะครับว่าจับแพะคนไทยจับมาทำไม ยุคนี้เนี่ยมันน่าจะเลิกได้แล้วนะครับยิ่งคดีใหญ่สังคมจับจ้องแบบนี้ยังจะเอาแพะไทยมาบังช้างจีนทั้งตัวอีกแล้วมันจะไหวหรือครับท่าน นี่แหละครับชูวิทย์เขาโพสต์เอาไว้แบบนี้นะครับ ทีนี้ คุณเปลวบอกว่าพอตกบ่าย บิ๊กโจ๊กก็มีคำตอบผ่านนักข่าวเหมือนกันเป็นการให้สัมภาษณ์กัน บิ๊กโจ๊กบอกว่าอย่างนี้ บอกว่าวันนี้เนี่ยมารายงานความคืบหน้าคดีต่อผบ.ตร.ต่อจากนี้ไปเนี่ยท่านจะลงมาดูเองผมและพลตำรวจโท ธิติผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็จะเป็นผู้ช่วยไป วันนี้ท่านต้องการทราบข้อมูลทั้งหมดแล้วครับเพื่อนัดประชุมสั่งการวันศุกร์ที่จะถึงนี้ ที่คุณชูวิทย์พูดมาเนี่ย เรารับไว้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการดำเนินคดีอาญาข้อหาฟอกเงินการจะดำเนินคดีอาญาฐานฟอกเงินเนี่ยมันก็ต้องรวบรวมเส้นทางการเงินทั้งหมดก่อนนะครับรวมไปถึงบัญชีแบงค์ ที่เป็นลายลักษณ์อักษร ซึ่งก็ต้องให้ธนาคารเขาเซ็นรับรองเราไปทำเลยทันทีเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับ นักข่าวก็ถามครับถามว่าการจับผับจินหลิงนครบาลจับรปภ.เป็นเจ้าของผับเป็นไปตามที่ชูวิทย์ระบุจริงหรือไม่ บิ๊กโจ๊กตอบว่ายังไงรู้ไหมครับ จริงครับตอบว่าจริงครับจริงครับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยเข้าไปที่เกิดเหตุตั้งแต่วันแรกคนที่จับมาคือนายธนบดีซึ่งเป็นรปภ.ไม่ได้เป็นผู้ดูแลสถานบริการนะครับส่วนจะเกี่ยวข้องอย่างไรทำไมถึงจับรปภ.มาเนี่ยอันนี้ให้ไปถามพลตำรวจโทธิติถ้าเกิดผมตอบไปเดี๋ยวมันจะไม่ตรงกัน เรื่องนี้มันเกี่ยวกับผับท็อปวันเริ่มแรกผมเข้าไปตรวจที่ท็อปวันมันก็มาเกิดประเด็นที่ผับจินหลิงตามมาก็เลยต้องตั้งพนักงานสอบสวนสืบสวนผมเนี่ยเป็นผู้กำกับ การรวบรวมพยานหลักฐานที่เกิดเหตุที่จินหลิงเป็นหน้าที่ของนครบาลหนึ่งอยากจะให้ไปถามท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลว่าทำไมไปแจ้งข้อหารปภ.แบบนั้น นักข่าวก็ถามต่อครับ ถามมาแล้วจะตั้งข้อหาฟอกเงินกับตู้ห่าวหรือไม่ บิ๊กโจ๊กตอบว่าอย่างนี้ครับตอบว่าต้องตั้งอยู่แล้วครับผบตรเนี่ยท่านกำชับมาแต่ที่ยังตั้งยังไม่ได้เนี่ยก็เพราะว่าการตั้งมันจะต้องรอหลักฐานการสืบสวนซึ่งตอนนี้เรารู้แล้วว่าผิดจริงแต่พอจะนำเข้าสำนวนส่งศาลเราต้องให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยรับรองเอกสารก่อนอย่างเช่นบัญชีธนาคารเส้นทางการเงินจากปปงอย่างนี้ ต้องขอบคุณชูวิทย์นะครับคดีนี้เนี่ยยังไม่พบการโอนเงินออกไปต่างประเทศ พบแค่เส้นทางการโอนเงินเข้าออกถึงจะเรียกว่าความผิดนอกราชอาณาจักรวันนี้กำลังไล่เส้นทางการเงินกันอยู่นะครับส่วนยาเสพติดเนี่ยคนที่ถูกจับเป็นคนสิงคโปร์ ถูกควบคุมอยู่ที่ตม.ให้การว่ายาเสพติดทำในประเทศไทยนี่แหละครับ ยาเสพติดแฮปปี้วอเตอร์นั่นแหละครับทำเองครับเอายาเคกับเฮโรอีนเนี่ยมาผสมกันเองจนเป็นเหตุให้ผู้เสพซึ่งเป็นผู้หญิงชาวจีนเสียชีวิต มันอยู่ที่ว่าใครเสพมากเสพน้อยด้วยนะครับส่วนความผิดฐานนอกราชอาณาจักรเนี่ยมันไม่ต่างอะไรมากเพียงแต่ต้องเสนอให้อัยการอนุมัติให้ใครเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนเท่านั้นเอง บางครั้งในอัยการสูงสุดก็มอบให้ตำรวจเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนก็แค่นั้นแหละครับ นักข่าวถามเพิ่มเติมครับว่าชูวิทย์จะแฉหลักฐานกลุ่มนายทุนจีนสีเทาเนี่ยสามารถนำไปเป็นหลักฐานได้หรือไม่ บิ๊กโจ๊กตอบว่าอย่างนี้ บอกว่าหลายประเด็นที่คุณชูวิทย์พูดเนี่ยก็ตรงประเด็นส่วนใหญ่ถ้าเป็นคดีนอกราชอาณาจักรเราทำอยู่แล้วครับไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่ทำนะครับ การสืบสวนสอบสวน เราเดินไปคู่กันผมไม่โกรธคุณชูวิทย์ไม่โกรธใครทั้งสิ้น เราจะไม่ขัดแย้งกับใครเอาทุกความเห็นเข้ามาทำงานกัน นักข่าวก็ถามอีกนะครับถามว่ากังวลไหมครับ ว่าตู้ห่าวอาจจะพ้นเรื่องยาเสพติด บิ๊กโจ๊กตอบว่าอย่างนี้ครับบอกว่ายืนยันว่าไม่พ้นแน่ๆครับเรามีหลักฐานทั้งกล้องวงจรปิดการเข้ามายังสถานที่บริการนี้ก็เข้ามาหลายครั้ง เอาเป็นว่าเรื่องตู้ห่าวเนี่ยยังไงหลักฐานมันก็ชัดเจนนะครับไม่งั้นศาลคงไม่ออกหมายจับให้ นักข่าวถามต่อครับบอกว่าจะมีการออกหมายเรียก นายพลเพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนนายร้อยตำรวจสี่สิบเจ็ดมาให้ปากคำเรื่องการแปลงวีซ่าให้กับคนจีนหรือไม่ บิ๊กโจ๊กตอบว่าอย่างนี้ครับตอบว่าแน่นอนครับเรื่องตมเนี่ยไม่ต้องกังวลแล้วครับเรามีพยานหลักฐานชัดเจนสอบมาสองสัปดาห์แล้วนะครับผบตรท่านสั่งมาถึงใครก็ต้องดำเนินคดีทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนผมก็ต้องดำเนินคดีเหมือนกันไม่มีการละเว้นหลักฐานที่สอบพบก็คล้ายกับที่คุณชูวิทย์พูดนี่แหละครับอย่างเช่นมูลนิธิไม่มีตัวตน มูลนิธิเป็นบ้านร้างมีการจดทะเบียนแต่ไม่มีการดำเนินการเรื่องมูลนิธิเลยบางครั้งเจ้าของบ้าน บอกว่าไม่รู้เรื่องเลยว่าบ้านเขาเนี่ยเป็นมูลนิธิด้วยซ้ำไปเรายังพบกับประธานมูลนิธิที่เชียงใหม่ ไปรับจดทะเบียนเป็นพ่อของคนจีนเพื่อให้คนจีนเนี่ยได้สัญชาติไทยอันนี้ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลย พอตรวจสอบก็ยอมรับสารภาพว่าทำอย่างนั้นจริง นักข่าวก็ถามอีกนะครับถามว่าแสดงว่าตม.เนี่ยก็มีความสัมพันธ์กับมูลนิธิจริงๆบิ๊กโจ๊กตอบว่าถูกต้องครับนักข่าวถามอีกนะครับว่าตม.ยี่สิบเจ็ดนายมีความสัมพันธ์กับมูลนิธิใช่หรือไม่ บิ๊กโจ๊กตอบว่าอย่างนี้คุณผู้ฟังที่รักครับ เกินครับเกินยี่สิบเจ็ดคนมีอีกยี่สิบเจ็ดคนนี่เป็นแค่หัวหน้าสถานีนะครับต้องมีตัวเจ้าหน้าที่อีกเดี๋ยวใครเซ็นก็ว่าไปตามนั้นแหละครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของเอกสารเป็นการดำเนินการตามเอกสารถ้าเอกสารถึงไหนก็ถึงนั้นแหละครับ นักข่าวก็ถามอีกนะครับบอกว่าที่สอบไปยี่สิบเจ็ดนายเนี่ยให้การเป็นประโยชน์หรือไม่ บิ๊กโจ๊กตอบว่าบางรายก็ร้องไห้ แต่ก็ต้องว่าไปตามเอกสารนั่นแหละครับถึงใครดำเนินคดีทั้งหมดถ้าตม.ไม่เข้มแข็งเนี่ยคนพวกนี้ก็จะกลับมาอีก นี่เป็นคำพูดของบิ๊กโจ๊กที่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวคุณผู้ฟังที่รักครับคุณเปลวสรุปอย่างนี้ครับ บอกว่าคุณผู้ฟังที่รักสภาประชาชนที่ถูกต้องที่งดงามเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ เกิดขึ้นแล้วครับเกิดขึ้นจริงๆ เกิดในภาวะที่สภาผู้แทนราษฎร ถูกทำให้เป็นสภาโจร สภาโจร แล้วก็สภาโจร คุณชูวิทย์อย่าหยุดนะครับอย่าหยุดตรวจสอบตำรวจครับสอบต่อไปครับตำรวจก็เหมือนกันร่วมรับการตรวจสอบอย่างนี้ต่อไปกันแล้วกันนะครับจงช่วยกันนะครับทำให้มันประจักษ์นะครับว่าสังคมเป็นธรรมหรือว่าธรรมะเนี่ย มันเกิดได้โดยประชาชนครับไม่ใช่เกิดโดยโจรในคราบของสสนะครับ